ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลี อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ตอนนี้เรานั่งกระเช้า น่ากลัวมากบอกตรงเลย ให้ดู อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ตกจังเลย
จะมีคนตามเรามา อันนี้เจโอโอนะคะ
ดำจังเลย
เอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาไปตัด นี่เด็กๆเกาหลีนะคะ
มากับแกง
ก็เล่นเหมือนกันตัวจะดำละ เดี๋ยวเราจะไปเล่นรถไฟอะไรนะ
รถไฟกระชากวิญญาณ
ค่ะ
รถไฟกระชากวิญญาณ
เป็นรถไฟ เป็นรถไฟรางไม้อะไรนะ
รางไม้ที่เก่าที่สุดในโลก
<laughs> ที่ใหญ่
เน้นว่าเก่าที่เราที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกถ้าจะมองกันหน้าเราจะเห็นนะนู่น
เจ๊
คือเป็นรางไม้อ่ะแล้วเก่ามากอ่ะก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะแต่คือ
เจ๊ อุ้ยนั่นไงนั่นไง
กลัวเขาบังคับให้เล่นน่ะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัพให้ดูใหม่นะคะไปละบ๊ายบาย